สวัสดีค่ะ พบกับพี่อุ๊นะคะ ที่ช่องวาดรูปง่ายๆ สไตล์พี่อุ๊นะคะ วันนี้ค่ะเราก็จะมาวาดรูปตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักนะคะ บนเตาแพนเค้กของเราเหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ ก่อนที่เราจะมาวาดตัวการ์ตูนน่ารักกันนะคะ เรามา checklist กันก่อนนะคะ ว่าอุปกรณ์ของเราเตรียมพร้อมแล้วหรือยังนะคะ
อุปกรณ์ที่เราต้องมีนะคะ ก็เตาแพนเค้กนะคะ ไม้พายยางซิลิโคนค่ะ แป้งแพนเค้กผสมสีผสมอาหารใส่ขวดให้เรียบร้อยนะคะ จานสำหรับใส่แพนเค้กที่เราวาดเสร็จแล้วนะคะ และที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือแบบการ์ตูนที่น้องๆต้องการจะวาดนะคะ ถ้าน้องๆเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาวาดแพนเค้กการ์ตูนกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้นะคะพี่อุ๊นะคะก็จะวาดแพนเค้กรูปไอติมนะคะ หรือว่าไอศกรีมนะคะ น่ารักน่ารักให้น้องๆดูนั่นเองนะคะ ระหว่างนี้นะคะพี่อุ๊ก็จะเล่าเกี่ยวกับประวัติของไอศกรีมในประเทศไทยให้น้องๆฟังนะคะ ในประเทศไทยนะคะ ไอศกรีมหรือว่าไอติมเนี่ยที่เราเรียกกันง่ายๆนะคะ ก็เริ่มเข้ามาในช่วงสมัยรัชกาลที่ห้านะคะ เป็นหนึ่งในวัฒนธรรมตะวันตกนะคะ ที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ ทรงนำมาเผยแพร่ในประเทศสยามในตอนนั้นนะคะ หลังจากที่พระองค์เสด็จประพาสอินเดียนะคะ ชวาและก็สิงคโปร์นะคะ น้ำแข็งในตอนแรกๆนะคะ ก็ยังไม่สามารถผลิตได้ในประเทศนะคะ ก็ต้องนำเข้ามาจากสิงคโปร์เลยนะคะ เมื่อไทยสั่งเครื่องทำน้ำแข็งเข้ามานะคะ ก็เริ่มมีการทำไอศกรีมกินกันมากขึ้นนะคะ ถือว่าไอศกรีมเป็นของเสวยเฉพาะสำหรับเจ้าขุนมูลนายเท่านั้นนะคะ ซึ่งสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ก็ทรงได้บันทึกไว้ว่านะคะ ไอศกรีมเป็นของที่วิเศษในเวลานั้นนะคะ เพราะเพิ่งได้เครื่องทำน้ำแข็งอย่างเล็ก ที่เขาทำกันตามบ้านเข้ามา ทำบางวันน้ำก็แข็ง บางวันก็ไม่แข็ง มีไอศกรีมบ้าง บางวันก็ไม่มี จึงเห็นเป็นของวิเศษนะคะ โดยไอศกรีมในพระราชวังนั้นจะทำจากน้ำมะพร้าวอ่อน ใส่เม็ดมะขามคั่ว จนต่อมาเมื่อมีโรงงานทำน้ำแข็ง แต่ก็ยังถือเป็นของชั้นดี โดยมีไอศกรีมระดับชาวบ้านทำเองด้วยนะคะ ในช่วงแรกๆนั้นนะคะ ไอศกรีมกะทิก็มีลักษณะเป็นน้ำแข็งละเอียดใสๆ รสหวานไม่มากและมีกลิ่นหอมของดอกนมแมว ในสมัยนั้นวิถีการกินของผู้คนจะนิยมกินอาหารกันในเรือนแพ เหมือนในสมัยนั้นจะขายก๋วยเตี๋ยวหรือกาแฟก็จะขายบนเรือเป็นหลักนะคะ ลักษณะของไอศกรีมกะทิก็ใส่ถ้วยพร้อมโรยถั่วลิสงคั่วก็มีมาตั้งแต่สมัยนั้นนะคะ ซึ่งต่อมาไอศกรีมกะทิก็มีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาขึ้น จากกะทิใสๆก็มีความเข้มข้น มีการใส่ลอดช่อง เม็ดแมงลัก และขนุนฉีกเข้าไปเพิ่มความอร่อยนะคะ โดยคนไทยก็เริ่มดัดแปลงไอศกรีมของต่างชาติมาเป็นไอไอติมกะทิของไทยนะคะ โดยใช้กะทิสดผสมกับน้ำตาลนะคะ นำไปปั่นให้แข็งนะคะ เนื้อไอศกรีมค่อนข้างใสเป็นเกล็ดน้ำแข็งละเอียด เวลารับประทานก็ต้องขูดไอติมออกจากขอบหม้อโลหะนะคะ เมื่อไอติมเริ่มแข็งแล้วตอนขายก็ตักใส่ถ้วยเป็นลูกเรียกไอติมตักนะคะ กินกับถั่วข้าวเหนียวหรือว่าลูกชิดนั่นเองนะคะ บางคนก็กินกับขนมปังนะคะ ก็อร่อยมากๆเลยอ่ะ พี่อุ๊เป็นคนหนึ่งที่ชอบทานไอติมกะทิมากๆเลยนะคะ โอเคนะคะ ภาพไอติมของพี่อุ๊ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมประวัติไอศกรีมในประเทศไทยนะคะ หวังว่า หวังว่าน้องๆจะชื่นชอบนะคะ
สนุกไหมคะ วาดรูปแพนเค้กการ์ตูนกับพี่อูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องๆชื่นชอบนะคะ พี่อูนะคะ ฝากน้องๆนะคะ กดไลค์นะคะ กดแชร์นะคะ กดติดตาม กด Subscribe นะคะ ช่อง YouTube วาดรูปง่ายๆ สไตล์พี่อูกันด้วยนะคะ พี่อูมีช่อง TikTok ด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ และท้ายนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ แอดไลน์นะคะ วาดรูปง่ายๆนะคะ กับพี่อูนะคะ ด้วยนะคะ เพื่อที่จะรับนะคะ เทคนิคพื้นฐานสำหรับน้องๆ หรือว่าผู้ปกครองนะคะ ที่อยากจะเริ่มต้นวาดรูปแพนเค้กการ์ตูนนะคะ พี่อูมีเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ แจกฟรีนะคะ โหลดได้เลยนะคะ วันนี้พี่อูลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ